ทำไมคุณถึงไม่ยอมมาส่งเรา ปล่อยให้เรารอที่ท่าเรือตั้งนาน
ผมไปแต่ผมไปช้า ผมแค่ไม่ค่อยถนัดเรื่อง say goodbye อะแล้วก็ไม่อยากจำภาพสุดท้ายของเราเป็นตอนเศร้าๆด้วย อยากจำตอนที่มีความสุขมากกว่า
เลือกจำได้เหรอ ดีจังเลยนะ คนอย่างคุณเนี่ย มีความสุขง่ายจังเลย
โห ไม่ง่ายเลย ใครว่าง่าย ก่อนเจ้าชายโทรมา ผมก็พังยับอยู่ ผมอะก็มีหัวใจนะ
งอนเหรอ เวลาคุณงอนอ่ะก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อืม คุณรู้ไหม อะไรที่ช่วยให้เราจำเหตุการณ์บนเกาะได้ เพลงไง เพลงที่เราเคยฟังจากเครื่องเล่นซีดีของน้าเพ้ง ตอนเรากลับมาที่เนี่ย เราก็มาหาฟัง แล้วเราก็จำได้ด้วยนะ ว่าเราเคยฟังเพลงนี้กับคุณ
ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ แต่ใคร
แต่ใครจะรู้ จะรู้ว่ามีอะไรในใจฉัน
ก็คงจะมีอะไรไว้ให้กัน ก็คงจะมีตะวันที่สดใส ก็คงมีเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่
นี่ เป็นเจ้าชายแล้วต้องกลัวลูกน้องด้วยเหรอ?
ก็ไม่อยากโดนเขานินทา ว่ามาเด็ดกับพระสหาย
เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ มาให้เธอ